สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ทักทายและสวัสดีพี่น้องเช้านี้นะครับ อยู่ที่สวนมันสำปะหลังเหมือนเดิมครับพี่น้อง พร้อมกับอากาศหนาวๆนะครับ พร้อมกับมีฝนตกนะครับ ฝนตกนิดหนึ่งนะครับ ตกก็ตกหมดคืนนั่นแหละครับ แต่บ่มีน้ำเนาะครับ บ่ล็อกปอกแป๊กไป เป็นหนาวๆ พื้นที่ใดฝนตกแน่เนาะพี่น้อง ดีใจนำพี่น้องนะครับ พี่น้องชาวไร่มันเฮา หลายๆ ท่านก็รอฝนอยู่เนาะครับ ตอนนี้นะครับ ของผมก็รอฝนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มัน 2 เดือน 2 เดือน 3 เดือน ก็อยากงามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันขาดอย่างเดียวคือขาดฝนเนาะครับ ขาดอย่างเดียวคือขาดฝนนะครับ มาเบิ่งนี่ครับ เกษตรศาสตร์ 50 โอ้ ได้การคักพี่น้อง นี่คือส่วนที่เพิ่นสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์บ่ตาย บ่แล้งเนาะครับ ถึงเจอแล้งก็ยังไปต่อได้อยู่เนาะครับ เพราะว่าดินเพิ่นชื้นอยู่ ถึงสิเป็นดินทรายดินแห้งแต่ก็ชื้นอยู่เนาะครับ เพิ่นสามารถดูดน้ำจากชั้นใต้ดินขึ้นมาเลี้ยงเพิ่นได้ ก็เลยบ่ค่อยเหี่ยว ค่อยเพลี้ยไฟบ่ลงเนาะครับ เบิ่งลักษณะของเพิ่นเนาะครับ คือต้นแบบนี้คือสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนาะครับ การลงหัวก็ลงแล้วล่ะพี่น้องคุณนะครับ ลงแล้ว หัวท่อนิ้วโป้งเขาแล้วครับ โปรตีนนะครับ นี่โปรตีนนะครับ ส่วนข้างบนนู่นครับ ข้างบนพี่น้องเห็นบ่ ก้านๆ นั่น ตรงสีเป็นเหลืองๆ นะครับ ประมาณตัวนั้นนะครับ ก็คือมันบ่ขึ้นเนาะครับ มันบ่ขึ้นเพราะว่าดินมันขาดสารอาหาร ที่จริงผมก็ใส่ขี้ไก่แกบอยู่ดอกครับ แต่ว่าคือช่วงนั้นน่ะ ผมใส่แล้ว ฝนมันตกมาแฮงเนาะครับ น้ำจากข้างบนไหล ไหลลงมา ไหลลงมา ก็เลยมาท่อนอยู่นี่เนาะครับ นี่ ท่อนอยู่หม่องดินทรายนี่ พัดสารอาหาร พัดปุ๋ย พัดหยังลงมานี่หมดเนาะครับ ก็เลยงามแต่อยู่นี่ แล้วบางหันคาดว่าน่าจะพัดขี้ไก่ที่ผมใส่ลงมาออกหมดเนาะครับ มันก็เลยเป็นบ่งามคือหมู่ เป็นเหลืองๆ เนาะครับ แต่ว่าแปลงข้างๆ กันนี่ ของญาติพี่น้องกันเนาะครับ เพิ่นใส่ก่อนที่จะปลูกนะครับ ฝนถึงฝนหมดแล้วนะครับ ฝนหมดแล้วเพิ่นเลยเอาขี้ไก่มาใส่แล้วเพิ่นก็ปลูก ก็งามของเพิ่นอยู่ เพราะว่ามันบ่ได้พัดบ่ได้หยังไปเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกรุ่นผมอยู่เกือบเดือนเนาะครับ สำหรับมันแปลงนี้ก็สูสีกันเนาะครับ สูสีกัน นี่พี่น้องเห็นบ่ หม่องที่มันเป็นดินทรายคักๆ มันก็เป็นเหลืองๆ นี่ครับ บ่ขึ้นเลยครับ แตกต่างกันกับทางนี้คักอยู่ อันนี้พวงเพชรเนาะครับ มันพวงเพชร เบิ่งพี่น้อง มักบ่พี่น้อง มักบ่ครับ มันพวงเพชร ใบใหญ่ใบหนาเด้ครับ ใบใหญ่ใบหนา ทรงพุ่มดี คุ้มหญ้าดีครับ อันถ้าเป็นมันต้นฝนนะครับ ที่ว่าบ่ติดแล้งเนาะ ระหว่างร่องจังซี่ครับ ร่องห่างๆ สิ คุ้มหมดเลยเด้อครับพี่น้องนี่ คุ้มหมดเลยเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นสิขยายใบขยายลำต้นได้ดีนะครับ นี่ลักษณะกิ่งก้านของเพิ่นก็ดีพอสมควรอยู่ ทรงพุ่มก็บ่คือกันเนาะครับ ต่างกันอยู่นี่พี่น้อง พวงเพชร อันนี้เกษตรศาสตร์ 50 เกษตรศาสตร์ 50 จะออกก้านใบยาวๆ แล้วก็ใบเพิ่นก็เป็นใบหอกยาวๆ ก้านยาวเนาะครับ ใบเรียว ส่วนพวงเพชรก็นี่ ใบสั้นๆ ใบหนาๆ จับเบิ่งก็ฮู้เลยเนาะครับ จับเบิ่งก็ฮู้เลยว่าใบนี่หนาต่างกัน แล้งหลายพี่น้องเอ้ย ปีนี้เนาะครับ ฝนว่าสิตกมื้อใดก็บ่ตก เบิ่งเนาะครับ ก็ยังครึ้มอยู่ พื้นที่ใดจังหวัดใดฝนตกแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ดีใจนำพี่น้องเด้อครับเด้อ พี่น้องชาวไร่มันเฮา บางคนก็เตรียมพันธุ์มันไว้แล้วเนาะครับ เห็นอากาศครึ้มๆ มา เอา บ่ว่ากันเนาะครับ ผมก็รอคือกันครับ เดี๋ยว คือตอนนี้ผมตัดอ้อยแปลงนี้อยู่นะครับ พอตัดอ้อยแปลงนี้ออกแล้ว ผมก็สิไถเลยเนาะครับ ไถเลย ไถเพื่อที่ลงมันสำปะหลัง เพราะว่ามันบ่ค่อยงามปานใดนะครับ อ้อยแปลงนี้บ่ได้ต่อเนาะครับ การบำรุงบ่ดี ดินก็บ่ดีปานใดเนาะครับ ดินขาดการบำรุงหลาย ผลผลิตก็เลยตกต่ำ แต่ดีแน่ว่าปีนี้ราคาอ้อยมันดีซื่อๆ ครับพี่น้อง จั่งผมขายอยู่นี่ก็ 1,700 1,800 มันก็เลยเฮ็ดให้พอมีทุนพอมีรายได้เพิ่มไปแน่เนาะครับ คันอ้อยก็ดี ดีเนาะครับ ดีที่สุดตั้งแต่ปลูกอ้อยมาเลยก็ว่าได้เนาะครับ ปีนี้ก็เป็นปีทองของเกษตรกร ชาวอ้อยชาวมันเลยแหละครับพี่น้องนะครับ เอาปลูกอันใดก็ดีหมดเนาะครับ ราคา ก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง ทักทายพี่น้องยามเช้านะครับ โดนกันโดนหลายมันสิลืมกันเนาะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ก็ขอบคุณพระคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ